สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าเจ็ดนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนสระไอไม้ม้วน ตามรอยปะ เรามาฝึกเขียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ เรามาฝึกเขียนสระไอไม้ม้วนไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากส่วนหัวกลมๆ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วส่วนที่สามก็โค้ง ม้วนลงมาเล็กน้อย เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่ง ส่วนหัวกลมๆของสระไอนะคะ แล้วก็เส้นตรงลากขึ้นไปเป็นเส้นที่สอง แล้วก็โค้ง ม้วนเข้านิดหน่อย เป็นเส้นที่สาม อ่านพร้อมกันนะคะ สระไอไม้ม้วน ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ